ต้องบอกว่าเป็นหนังที่ผมค่อนข้างจะกังวลอยู่เหมือนกันนะครับสำหรับ OMG รักจังวะผิดจังหวะ กังวลว่าเราจะอินกับหนังเรื่องนี้หรือเปล่า อันนี้เนี่ยเป็นคำพูดของไอ้เปรมนะครับ ส่วนตัวผมผู้พูดเนี่ยอินแน่นอน เพราะว่าประสบการณ์ตรงเนี่ยเจอมาแล้วนะครับ ซึ่งสาเหตุที่เปรมมันบอกว่ากลัวว่าจะไม่อินเนี่ยก็เพราะว่าผ่านช่วงเวลาความรักในวัยมหาลัยมาสักพักหนึ่งแล้ว ถึงแม้ว่าจะไม่ได้นานมากขนาดนั้น แต่มันก็ผ่านมาแล้วใช่ไหมล่ะครับ แนวคิดหรือว่ามุมมองเกี่ยวกับความรักมันก็เปลี่ยนไปมากอยู่เหมือนกัน มีเหตุผลมากมายล้านแปดครับที่อาจจะทำให้เราเนี่ยต่อไม่ติดกับหนัง ซึ่งถ้าถามว่าแล้วทำไมถึงไปดูหนังเรื่องนี้ล่ะ กังวลเยอะขนาดนั้น ก็เพราะว่าน้องจูเน่นั่นเองนะครับ โดยรักจังหวะผิดจังหวะเนี่ยจะเล่าเรื่องราววุ่นๆของกายครับ เด็กหนุ่มมหาลัยที่สุดแสนจะธรรมดาที่ดันไปหลงเสน่ห์ของจูน สาวสวยสุดฮอตประจำมอ จะโชคชะตาหรือว่าพระเจ้าก็ไม่รู้ที่บันดาลให้ทั้งสองเนี่ยได้โคจรมารู้จักกันครับ แต่กายเนี่ยไม่เคยได้โอกาสบอกความในใจให้สาวในฝันคนนี้เลย เพราะจังหวะเนี่ยมันไม่เคยตรงกันสักทีครับ เมื่อไหร่ที่ตัวเขาโสด จูนก็จะมีแฟน ถ้าเขามีแฟน จูนก็จะโสด วนกันไปอย่างนี้ แต่ถึงจะเป็นแบบนั้นครับ ความรู้สึกในใจของกายก็ไม่เคยลดลงไปเลย ชายหนุ่มจะทำยังไง เมื่อวันเวลาระหว่างเขาและจูนที่จะได้มีร่วมกันมันลดน้อยลงไปทุกที ความรักของกายครั้งนี้จะสมหวังหรือไม่ ติดตามได้ใน OMG Oh My Girl รักจังหวะผิดจังหวะครับ ซึ่งหลังจากที่ดูจบแล้วเนี่ยต้องบอกว่ามันสนุกเกินคาดครับ นี่คือความเห็นของพวกเราหลังจากที่ดู OMG จบ อาจจะฟังดูแปลกๆที่ใช้คำนี้มาบรรยายหนังโรแมนติกแบบนี้ แต่ว่ามันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆครับ ตัวหนังมีทั้งความตลก ความซึ้ง ความเศร้า เอาจริงๆ ผมค่อนข้างจะทึ่งอยู่นะครับพล็อตของหนังจริงๆแล้วค่อนข้างจะหนักอยู่พอสมควร แต่ถูกนำเสนอออกมาได้ผ่อนคลายกว่าที่เราคิด เราอาจจะเรียกหนังเรื่องนี้ว่ามันเป็น hard romance ที่ถูกเสิร์ฟมาแบบ rom-com ก็ได้ครับ แล้วก็ประเด็นที่ผมกังวลว่าจะต่อกับหนังเรื่องนี้ติดไหม ปรากฏว่าผ่านได้แบบฉลุยครับ ตัวหนังเนี่ยเล่นประเด็นที่ง่ายมากจริงๆ ชนิดที่ว่าทุกคนที่เคยเรียนมหาลัยหรือว่ากำลังเรียนอยู่ หรืออย่างน้อยแค่คุณเคยมีความรักเนี่ยก็น่าจะเจอกันมาแล้วอย่างแน่นอนครับ ตัวละครเองก็เขียนออกมาได้ดีครับ ใช้ความธรรมดานี่แหละที่จับจุดคนดู ไม่ต้องเวอร์วัง ไม่ต้องมีพลังพิเศษอะไรที่โดดเด่นครับ ให้เรารู้สึกว่ามันห่างไกลกับตัวละครตัวนี้มากจนเกินไป ตอนที่พวกเรานั่งดูกัน2คนครับ เจมเปรมเห็นตัวละครในเรื่องแล้วขำตลอดครับ คือนี่มันกูกับมึงชัดๆเลยนี่หว่า ตอนที่พวกเราเรียนอยู่เนี่ย พวกผม2คนก็เป็นแบบนี้เลย คนหนึ่งไปชอบเพื่อน อีกคนนึงมันก็เสี้ยมไม่หยุด อะไรประมาณนั้นไปเรื่อยๆครับ ตัวหนังเนี่ยรู้วิธีที่จะจับทางคนดู หาจุดร่วมที่ลงตัว พอเริ่มแบบนี้ทุกอย่างก็ไปต่อได้ไม่ยากครับ ระหว่างทางเราก็เพลินไปกับความ comedy ของมันที่ใช้ concept ความผิดจังหวะนี่แหละ เป็นตัวตั้งต้นครับ เอาจริงๆ ผมว่ามันก็เป็นประเด็นที่ดีนะครับ เคยไหมครับเวลาที่เราทำอะไรแล้วรู้สึกว่าพลาดไปแค่นิดเดียวเท่านั้น ถ้าเร็วกว่านี้ ถ้าตอนนั้นเราทำต่างไปจากนี้แค่นิดเดียว ถ้าแบบนั้น ถ้าแบบนี้ ถ้าแบบโน้น นี่แหละครับมันจะเป็น feel แบบนี้ไปตลอดทั้งเรื่อง แล้วก็ตัวหนังเนี่ยก็ออกแบบฉากต่างๆออกมาได้ค่อนข้างสนุกมากครับไม่ใช่แค่ตัวละครมาพูดกันแล้วก็จบไป แต่ว่ามันมีลูกเล่นมีสถานการณ์ที่ออกแบบมาเป็นอย่างดี ช่วงต้นเนี่ยหนังก็เหมือนจะ spoil คนดูครับแต่พอทุกอย่างมันเริ่มเข้าที่เข้าทาง ผู้ชมถูกดึงเข้ามาในหนังเรียบร้อยแล้ว พอถึงกลางๆเรื่อง ตัวหนังก็จะเริ่มเล่าในสิ่งที่อยากจะสื่อสารจริงๆสักทีครับ ตรงจุดนี้นี่แหละที่ผมคิดว่ามันเป็นส่วนที่ยากที่สุดของหนังรักครับ หนังรักทุกเรื่องเนี่ยต้องการที่จะส่งสารบางอย่างอยู่แล้ว จุดตัดก็คือผู้ชมแต่ละคนนั้นก็มีมุมมองความรักที่แตกต่างกันออกไปใช่ไหมล่ะครับ ประเด็นที่หนังจะสื่อเนี่ยอาจจะไม่ตรงกับมุมมองของคนดูก็ได้ ซึ่งก็เป็นหน้าที่ของหนังครับที่จะต้องทำให้คนดูนั้นคล้อยตามไปให้ได้ ผมจะไม่บอกแล้วกันนะครับว่า OMG นั้นทำในส่วนนี้ได้ perfect สมบูรณ์ แต่ว่ามันก็ทำได้ดีพอครับที่จะทำให้เราเนี่ยไม่หลุดออกจากหนังเรื่องนี้ครับ จริงๆแล้วก็ถือว่าน่าชื่นชมอยู่เหมือนกัน เพราะว่าสิ่งที่ตัวละครในเรื่องนี้ทำมันค่อนข้างจะขัดแย้งกับมุมมองความรักของคนส่วนใหญ่อย่างแน่นอนนะครับ แต่ก็นั่นแหละครับ ผมจะไม่ตัดสินว่าหนังเรื่องนี้นั้นดีหรือไม่ดีเพียงเพราะว่าเขามีมุมมองความรักที่แตกต่างกับเรา หนังต้องการจะเล่าในมุมมองนี้ ผมก็พร้อมที่พยายามจะทำความเข้าใจในมุมมองนี้ครับ และที่สำคัญก็คือหนังถ่ายทอดออกมาได้อย่างดีครับ สิ่งที่ชอบมากๆเลยก็คือ ตัวหนังเนี่ยสร้างผลกระทบของความสัมพันธ์ระหว่างตัวละครออกมาได้ค่อนข้างจะดีครับ ปมธรรมดาธรรมดาสามัญในเรื่องเนี่ยเมื่อเวลาผ่านไปมันค่อยๆจะเติบโตขึ้น ผูกเข้าด้วยกันจนมากขึ้น จุดสุดท้ายปลายทางแล้วมันกลายเป็นเงื่อนที่ยากจะแก้ไขจนได้ครับ เกิดสถานการณ์ที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออกมากมาย ผมจำอารมณ์ล่าสุดครั้งนี้ได้เนี่ยก็น่าจะเป็นหนังอย่าง Drive My Car ไม่ได้จะบอกว่ามันเหมือนกันเป๊ะๆนะครับเผื่อว่าจะเข้าใจผมผิด แต่หนังเนี่ยมันเล่นในแง่ของความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนกัน แล้วก็ยากจะแก้ไขครับ มาพูดในจุดที่ผมเนี่ยไม่ค่อยชอบของหนังเรื่องนี้กันบ้างก็แล้วกัน มีแค่ 2 จุดจริงๆครับ อย่างแรกก็คือผมรู้สึกว่าฉากต่อฉากระหว่างตัวละครเนี่ยมันไม่ได้ทำออกมาให้มีน้ำหนักมากเท่าไหร่ คือจริงๆมันโอเคนะครับ แต่เมื่อเอาไปเทียบกับประเด็นที่หนักของเรื่องแล้วเนี่ยผมแอบรู้สึกว่ามันน้อยไปนิด รวมไปถึงการแบ่งบทด้วย ตัวละครสำคัญบางตัวกลับได้ airtime น้อยเหลือเกินครับ ทั้งๆที่เป็นปมหลักของเรื่องด้วยซ้ำอย่างที่บอกไปหนังเรื่องนี้เป็นหนังที่ใช้ความสัมพันธ์ต่อกับความสัมพันธ์ครับพอฝั่งไหนรู้สึกเบาบางลงไป ก็จะดึงให้น้ำหนักของอีกฝ่ายนั้นเบาบางตามลงไปด้วยครับ คือมันไม่ได้น้อยถึงขั้นจะเรียกได้ว่าขาดนะครับ เพียงแค่มันรู้สึกประมาณว่าถ้ามีอีกนิดนึงนะ ถ้าหนังยาวกว่านี้อีกสักหน่อย มันน่าจะดีกว่านี้อีกมากๆ อีกจุดที่เป็นประเด็นยิ่งกว่านั้นเลยก็คือตอนจบของมันครับ โอเคครับ มันจบได้แบบไม่ขัดกับสามัญสำนึกสักเท่าไหร่ แต่ผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างจะ anti-climax ครับ ขัดกับอารมณ์แล้วก็แนวทางของเรื่องที่ปูมาตลอดทั้งเรื่องครับ ถ้าจบแบบเร็วกว่านี้สัก 3 นาที ยังไงถ้าเกิดว่าจะลองไปดูเนี่ย ลองดูว่าก่อนตอนจบสัก 3 นาทีเนี่ยมันจะจบแบบไหน ผมรู้สึกว่ามันเหมือนจะมีตอนจบ 2 แบบยังไงอย่างนั้น เพราะว่าตอนที่หนังจบจริง ๆ แล้วผมกับเปรมเนี่ยคิดเหมือนกันเลยว่า มันเป็นตอนจบที่ผู้กำกับเนี่ยตั้งใจจริง ๆ หรือเปล่า อันนี้เนี่ยแค่สงสัยเฉยๆนะครับ จริงๆแล้วมันอาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้ เดี๋ยวท้ายคลิปเนี่ยจะมีพูดประเด็นหลังดูจบเป็นของแถมด้วยสำหรับคนที่ดูแล้วเท่านั้นนะครับ เอาเป็นว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยมันสนุกครบรสแล้วก็ดูง่ายแบบไม่ต้องตีลังกาดูแต่อย่างใดครับ ตัวหนังออกแบบฉากมาได้ดีมากๆพล็อตหลักและอารมณ์ของหนังก็ยอดเยี่ยม นักแสดงทุกคนก็ดูได้อย่างสบายตาครับ โดยเฉพาะกับน้องจูเน่เนี่ยที่คงจะเป็นอีกเรื่องที่เธอทำออกมาได้ดีแล้วก็ไม่เคอะเขินครับ อาจจะขาดบรรยากาศบางส่วน ตัวหนังอาจจะดูกระชับไปนิดนึง และตอนจบอาจจะขัดใจผมไปสักหน่อย จริงๆแล้วอาจจะผิดที่ตัวเราเองก็ได้นะครับ แต่ว่าพอบวกลบทุกอย่างแล้ว ผมขอให้ไปที่ 7.8 คะแนนเต็ม 10 ครับสำหรับหนังเรื่องนี้ชอบมากจริงๆนั่นแหละ แต่ว่ามันก็นิดเดียวจริงๆ แต่ถึงอย่างนั้นก็เถอะครับ ถ้ามีใครถามว่า OMG รักจังหวะผิดจังหวะควรไปดูไหม เป็นอีกหนึ่งหนังที่ผมแนะนำให้ไปดูครับ อย่าลืมนะครับว่านี่คือรีวิวของคนที่ห่าง feel มหาลัยแบบผมมาสักพักหนึ่งแล้ว ลองคิดภาพว่าตัวคุณกำลังตกอยู่ในห้วงความรักแบบตัวละครในเรื่อง หรือว่าเพิ่งจะผ่าน feel แบบนี้มา หรือบางคนก็กำลังอยู่ใน feel แบบนั้นเลย มันอาจจะอินกันแบบบ้าบอเลยก็ได้นะครับ ต่างคนต่างความคิดและประสบการณ์ครับ สิ่งพวกนี้นั้นส่งผลกับการดูภาพยนตร์อย่างแน่นอน อย่างที่พูดเสมอครับสิบปากว่านั้นไม่เท่ากับตาเห็น ความรักของกายนั้นจะทำให้คุณรู้สึกยังไง จะเศร้า จะซึ้ง หรือจะขมจนคุณต้องร้องไห้ออกมา ติดตามได้ใน Oh My Girl รักจังหวะ ผิดจังหวะ ฉายแล้ววันนี้ทุกโรงภาพยนตร์ครับ แล้วก็อย่างที่บอกไปครับว่าจะมีช่วงของแถมนิดหน่อย อันนี้สำหรับคนที่ดูแล้วเท่านั้นนะครับ ถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้ดู ผมรบกวนจริงๆ ปิดคลิปไปเลยก็ได้ อยากให้ทุกคนได้ดูหนังเรื่องนี้จริงๆ แล้วค่อยมาดู part นี้แล้วกันนะครับ คือต้องบอกแบบนี้แล้วกันครับว่าตัวหนังเนี่ยไม่ได้มีอะไรที่มันซับซ้อนถึงขนาดต้องตีความแต่อย่างใดครับ แต่มันจะมีประเด็นอยู่ 2 จุดที่ผมอยากจะพูดคุยแล้วก็แบ่งปันมุมมองของตัวเองให้กับเพื่อนๆฟัง ซึ่งเพื่อนๆตรงนี้คิดต่างได้เต็มที่เลยนะครับ หนึ่งก็คือการแตกหักของจูนและพีทครับ จูนเนี่ยเผลอนอกใจพีทแอบไปเที่ยวกับคนที่รู้อยู่แล้วว่าเขาชอบตัวเอง ไม่รู้จักหักห้ามใจ ผมจะไม่ defend ตัวละครนี้แม้แต่นิดเดียวครับ จูนเนี่ยทำทุกอย่างผิดครับ ถ้าเกิดว่าเธอต้องการจะเป็นคนรักที่ซื่อสัตย์ต่อกัน 100% แต่ไงก็ตามครับ ผมจะมาพูดในสิ่งที่ตัวหนังนั้นสื่อออกมาได้ค่อนข้างน้อยไปสักหน่อย นั่นก็คือความสัมพันธ์ระหว่างจูนและพีทนั่นเองครับ ต้องบอกว่าจริงๆแล้วมันก็ไม่สู้ดีมาตั้งแต่แรกอยู่แล้ว ทั้งนั้นที่ดูเหมือนว่าทุกอย่างจะ perfect ก็ตาม พีทเป็นผู้ชายในฝันของใครหลายๆคนแน่นอนครับ ทั้งรูปร่างอุปนิสัย ทุกอย่างเพียบพร้อมไปหมดเสียอย่างเดียวก็คือจูนนั้นไม่ได้รู้สึกว่าเป็นตัวเองเลยเวลาที่อยู่ด้วยกันครับ ถ้าเกิดว่าเรามองดีๆ ทุกอย่างถูกบอกใบ้ผ่านฉากต่างๆมาตลอดครับ จูนเป็นคนที่แม้จะเกิดมาหน้าตาสวย แต่กลับเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองน้อยมากๆ ผิดกับตัวของพีทโดยสิ้นเชิงครับ เขาดูเหมือนจะเป็นขั้วตรงข้ามกันเลยทีเดียว ประกอบกับบางครั้งที่พีทดูเหมือนจะเป็นคนที่ค่อนข้างมีความเป็น perfectionist สูงอยู่ในตัว ดูจากถ้อยคำและการกระทำที่ค่อนข้างจะต้องมีแผนการ ทุกอย่างต้องมีการจัดเตรียมคิดมาเป็นอย่างดี เล่นใหญ่เอาให้สุด เป็นคนที่เอาง่ายๆ ถ้าจะแต่งงานก็ต้องคุกเข่าขอต่อหน้าคนเยอะๆ ซึ่งไม่ได้บอกว่าไม่ดีนะครับ แต่ก็เข้าใจใช่ไหมครับว่าไม่ใช่ทุกคนจะชอบแบบนี้ ผมคิดว่าจูนก็เช่นเดียวกันครับ เธอไม่ได้อยากใช้ชีวิตเป็นแค่แฟนของพีท มันยังไม่ถึงเวลาของเธอที่จะเป็นแบบนั้นครับ ในความคิดเนี่ยเอาเฉพาะเรื่องนี้นะครับ ไม่มีใครผิดเลย เป็นแค่คู่รักที่มีแนวคิดต่างกัน แน่นอนครับว่ามันอาจจะมีเรื่องของกายที่เข้ามาเกี่ยวข้องบ้าง แต่แผลที่มีอยู่แล้วมันก็คือแผลครับ รอแค่การสะกิดเบาๆ เลือดมันก็ไหลออกมา อย่างฉากชามที่อยู่ในตู้กระจกใบนั้นนั่นแหละครับ มันบอกใบ้เราไว้อยู่แล้วว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันแตกอยู่แล้ว รอแค่มันเปิดออกมาก็เท่านั้นเองครับ 2 ก็คือฉากจบครับ จริงๆแล้วเนี่ยผมไม่ชอบฉากจบนี้เท่าไหร่เลยครับ ที่กายและจูนดูจะมีโอกาสโคจรกลับมาสานความสัมพันธ์ต่อกันอีกครั้ง ผมรู้สึกว่าถ้ามันจบตอนที่พวกเขาคุยโทรศัพท์กันเสร็จ แบงค์พันตกมาอยู่ตรงหน้า แล้วก็ตัดจบแบบนั้นไปเลยอาจจะดีกว่า ผมรู้สึกว่าการที่มันลงเอยได้ค่อนข้างดี หรืออย่างน้อยก็พอจะมีความหวังมันค่อนข้างจะขัดกับสิ่งที่ตัวละครอย่างกายสมควรได้รับ หลังจากการกระทำที่เขาทำมาทั้งหมดครับ consequence ที่เกิดขึ้นมันน้อยเกินไปนั่นแหละ คือต้องบอกก่อนนะครับว่าหนังเขาก็เล่ามาแบบนั้นจริงๆ มีการปูเรื่องของพี่คนโตมาที่เธอแต่งงาน แล้วสามีของเธอก็มีชู้ใช่ไหมล่ะครับ มันเป็นการโชว์ว่าสิ่งที่กายทำอยู่นั้นมันทำร้ายคนอื่นมากขนาดไหน แต่สุดท้ายพอมันมาลงเอยแบบนี้มันก็แปลกๆเหมือนกันครับ ซึ่งจะบอกว่าเรื่องราวที่เล่ามานั้นจะทำเพื่อสับรางคนดูก็ได้แหละครับ แต่มันขัดกับจุดที่หนังส่งอารมณ์ได้พีคที่สุดของเรื่อง ต้องบอกว่ามันไปคนละทางกันเลยใช่ไหมล่ะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเรามองอีกแง่หนึ่งมองในแง่ที่ว่านี่มันไม่ใช่หนังรักธรรมดาครับ แต่เป็นหนังรักที่เล่นกับเรื่องของจังหวะตลอดเวลาครับ เราจะได้เห็นการพลาดนิดๆหน่อยๆของตัวละคร โชคไม่เข้าข้างบ้าง ฟ้ากลั่นแกล้ง ขนาดว่าส่งวิดีโอสารภาพความในใจไป ผู้หญิงก็ยังดูไม่จบ แต่ในซีนแต่งงานนั้นครับ ไล่ตั้งแต่การบังเอิญเห็นขวดยา ของขวัญที่ตัวเองทิ้งไปตั้งนานแล้ว ซึ่งการที่จูนเก็บสิ่งนี้ไว้ มันก็คล้ายๆกับการที่กายนั้นเก็บรองเท้าแตะอันนั้นไว้ครับ แล้วจูนเนี่ยซูมเห็นทำให้เธออาจจะอยากทำเหมือนกันบ้าง สิ่งเล็กๆเหล่านี้ครับมันหวนกลับมาเป็นจุดเชื่อมความสัมพันธ์อีกครั้งระหว่างทั้งคู่ อาจจะดูเป็นความบังเอิญธรรมดา แต่ว่ามันก็เป็นหนึ่งในน้อยครั้งที่จังหวะนั้นเข้าข้างกายบ้างสักทีครับ หนังอาจจะอยากสื่อว่าคนเราเนี่ยไม่ได้โชคร้ายเสมอไปก็ได้ครับ ถ้าเกิดว่าเราเฝ้ารออดทนแล้วก็พยายามมากพอสักวันหนึ่งจังหวะอาจจะยืนอยู่ฝั่งเราก็ได้ ย้ำอีกครั้งนะครับว่าผมไม่เห็นด้วยกับสิ่งที่กายทำแต่ถ้าเกิดว่าให้ตีความตามหนังมันก็อาจจะประมาณนี้ครับ ซึ่งก็เท่านี้แหละครับความเห็นที่อยากจะแชร์ให้เพื่อนๆฟังคิดเห็นยังไงคอมเมนต์ได้ที่ด้านล่างเลยครับสำหรับวันนี้เนี่ยmheemovieขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ